เราแค่แบบเห็นแล้วมันอะเพราะมันดูเยอะมันดู extra มันดูแบบ ล้นอะ พลังงานมันเยอะเราก็แบบรู้สึกว่าอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็แบบเราก็ปกติอะไรเงี้ย
เต็มที่ปกติ
ขนาดเล่นใหญ่แล้วนะ เล่นให้รู้ว่าไม่ชอบนะยังแบบว่ายังไม่รู้ตัว
พอตอนหลังได้มาสนิทกันนะครับถึงได้รู้ว่านางก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกกูไม่ชอบเลยนะรู้เปล่าอะไรเงี้ย
พร้อมแล้วเริ่ม
ใหญ่มากแล้วแบบละครเวทีมาก
คุณต้นคุณรู้หรือเปล่าว่าแรกๆที่เจอกันน่ะพีทเขาไม่ได้ชอบคุณเลยนะ
เอาหรอ
เกลียดเลยด้วยหมั่นไส้ด้วย
ปลอมมากปลอมมาก
ทำไมล่ะ
ปลอมแบบ ปลอมจับได้เขาเป็นคนพี่ว่าเขาไม่รู้ตัวเพราะเขาจะไม่ค่อยคิดอะไรมากคือเขาเป็นคนแบบว่าไม่ได้สนใจอะเรื่องไม่ได้สนแบบไม่ได้แคร์แบบว่าจะชอบหรือเปล่าไม่ได้มีผลกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราแค่แบบเห็นแล้วมันอะเพราะมันดูเยอะมันดู
ไม่รู้ตอนแรกหนูไม่รู้
extra มันดูแบบ ล้นอะ พลังงานมันเยอะเราก็แบบรู้สึกว่าอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่และสองคนน่ะชอบร้องเพลงที่เดียวกันน่ะ ต่อกันน่ะ
เที่ยวเขาไม่
อ๋
ไม่
ดู
อ
แรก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 ที
แรกๆที่รู้
่รู้จักนางอ่ะเพราะว่า
อ๋อแรกๆที่รู้จักเลย
แรกๆที่รู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็ไปเที่ยวไงเราก็ชอบไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ร้องอยู่แล้วเราก็แบบก็ไปดูนางแล้วก็แบบก็ชื่นชมว่าแบบเฮ้ยคนนี้พีทพลก็แบบเข้าวงการก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่าแบบอ๋อนางไม่ชอบฉันอะไรอย่างเงี้ย
ล้นมันล้นอะไรแต่ว่าตอนนั้นเรารู้จักเขาตอนที่เขา แข่ง AF เงี้ยเราก็เห็นดูแล้วนี่ชนะแน่มันเยอะ มันล้น
ล้นเยอะ
จำได้เลยพีก็
อาจจะไม่ได้คิดว่าฉันชนะเพราะฉันร้องดีเหรอ
ร้องดีด้วยไงแต่ว่าแบบว่ามันแบบมันดูเก๋มันดูแบบว่าเนี่ยได้แหละเดี๋ยวบอกทีว่าให้มันเล่าก่อน แล้วเดี๋ยวจะดูความแรงของเรื่อง
ไม่ดิคือก่อนที่จะเข้าเรื่องที่จะสนิทกันเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่าหัวแรกๆที่เจอไม่ชอบบอกว่า
จริงๆ
ต้นเนี่ยล้นมันล้นยังไงเขาอยากรู้
ไม่ มันคือมันรู้สึกว่ามันเยอะมันเต้นแรงมันคือเขาเป็น extrovert มากๆอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่า สนุกกับทุกคนเข้าได้กับทุกคนมากๆแล้วเราจะเป็น
อ๋อเหมือนเรา
ไม่ คือเราอ่ะจะเราจะรู้สึกว่าคือพอนั่งดูจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะเก็บตัวมากกว่า
เก็บตัวมากกว่า
คือพีทอะถ้าไม่สนิทเขา
ใช่ไม่เล่นด้วย
เขาไม่เล่น
จะไม่เล่น
ไม่เล่นด้วย
ด้วยเลย
ด้วยเขาจะเฉยๆเลย
จะไม่คุยด้วยเลยจะแบบดูเชิดเลยอ่ะ
ใช่นิสัยพีทก็เป็นอย่างนั้นแต่นี่คือ
ดูเชิด
แต่เนี้ยมันเป็นคนเข้ากันได้กับทุกคน
หมายความว่าสมมติไปเที่ยวเนี่ยดีดาทั้งผับ
ใช่เราจอยๆไง
รู้จักคนไปทั่ว
เราจอยๆ
แล้วมันก็จะ รู้จักทุกคนบนโลกนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแบบว่าสนุกกับทุกคนได้จนแล้วแบบกลัว แบบเฮ้ยมึงสนุกแล้วขนาดนั้นน่ะเข้าใจไหมเราก็รู้สึกว่ามันแบบเอ็กซ์ตร้าเยอะอะไรเงี้ย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยโอเคหลังจากที่เหม็นเขาเยอะเขาล้นแล้วมาเป็นคู่หูกันได้ยังไง
จริงๆแบบต้องบอกก่อนว่าพีทกับต้นเนี่ยตอนแรกอย่างเราเจอกันครั้งแรกก็คือแบบเจอแบบรู้จักกันแบบว่าได้พูดคุยจริงๆครั้งแรกก็คือตอนที่เพื่อนสนิทพีทบอกว่าเนี่ยกำลังคุยกับต้นธนษิตอยู่แล้วก็แบบ ต้นเหรอ
นางก็บอกว่า
หน้าอย่างนี้เลยนะแบบ
จริงเหรอ
ต้นเหรอ
โอ้ย acting มาก
ถามเพื่อนจริงๆถามหน้าต้นเหรอแล้วแบบมันก็แบบ ก็โอเคอ่ะเสร็จปุ๊บมันก็เลยพามาเจอเราก็แบบยังแบบแอบอยู่ จ้า เนี่ยแบบ ยังแบบ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้เราว่าเขาไม่ชอบเราใช่เราก็แบบเราก็
เชิดอยู่อ่ะซึ่งเขาก็ไม่รู้
เต็มที่
ปกติอะไรเงี้ย
ขนาดเล่นใหญ่แล้วนะ
ปกติ
เล่นให้รู้ว่าไม่ชอบนะยังแบบว่ายังไม่รู้ตัว
พอตอนหลังได้มาสนิทกันนะครับถึงได้รู้ว่านางก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกกูไม่ชอบเลยนะรู้เปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อหรออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอไม่แคร์
ก็วันนั้น
couldn't care less
คุณเรื่อง careless แต่ว่าก็ดูแบบว่าคุยกันรู้เรื่องตลอดเลยนะคุณ
รู้เรื่อง
ใช
แบบว่ารับกัน่รับส่งกันไป
คือมันรู้เรื่องเยอะมากเยอะแบบเยอะมากจนแบบเยอะเกินไปอ่ะบางครั้งอ่ะรู้สึกแบบว่าเพราะเรามีอะไรก็จะคุยกับมันเล่าให้มันฟังทุกเรื่องแบบว่าทุกเรื่องจริงๆ
โอเค